ต่อไปปล่อยปะจ๊ะ
ช่วงนี้เนี่ยดวงไม่ค่อยดีหวยก็ไม่ค่อยถูกซื้อเต่าไปปล่อยดีกว่า
จะซื้อก็รีบซื้อนะเดี๋ยวมีคนมาเหมานะจ๊ะ
ขอดูก่อนแล้วกันนะฮะ
แม่ค้า ลุงเหมาหมดเลย
ฮะ โอ้โหลุงจะซื้อไปปล่อยอ่ะซื้อไปตัว2ตัวก็พอมั้งครับ
ลุงไม่ได้เอาไปปล่อยลุงจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงทั้งหมดนี่เลย
เอาไปเลี้ยงหมดนี่เลยเหรออุ้ยบ้านผมก็เคยเลี้ยงเหมือนกันตอนเด็กๆเนี่ยผมก็เลี้ยง 3-4 ตัวผมก็เคยเลี้ยงแล้วลุงเคยเลี้ยงกี่ตัวครับที่บ้าน
ครับ บ้านลุงมีอยู่
โอ้ย2 ตัวเองเหรอครับลุง
ไม่ใช่2 ตัว 2,000 กว่าตัว
2,000 กว่าตัว
ใช่
ผมขอไปดูด้วยที่บ้านลุงเนี่ยเลี้ยง 2,000 กว่าตัวจริงหรือเปล่า
โอเคเลย
อ่ะเหมาเลยแล้วกันครับแม่ค้าครับ
ไปเลยครับ
ครับ
บ้านหลังนี้มีชื่อว่าบ้านสวนชวนป่ามาอยู่ด้วยครับแหมของคุณลุงปราณีตเข็มดีชาวจังหวัดตราดซึ่งถ้ามองดูผิวเผินก็จะเป็นบ้านสวนธรรมดาธรรมดาครับแต่พอเดินเข้ามาข้างในบ้านเท่านั้นแหละครับโอ้โห มีแต่เต่าเต่าเต่าแล้วก็เต่าเต่าเต่าอยู่เต็มไปหมดเลยทีเดียวครับ นี่ถ้าไปบอกว่าเป็นบ้านคนผมว่าหลายๆคนที่เห็นครั้งแรกอาจจะคิดว่าเป็นสวนสัตว์หรือไม่ก็เขตอภัยทานในวัดแน่ๆครับแหมบ้านคนอะไรทำไมมันมีเต่าเยอะขนาดนี้
โห ลุงนีดครับ นี่ที่อยู่รอบๆผมเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยนี่คือเต่า 2,000 กว่าตัวที่อยู่ในบริเวณบ้านของลุงเหรอฮะ
ใช่ จริงๆแล้วเต่าเนี่ยเขาจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วเต่ามีเป็นบางชนิดเท่านั้น
ครับ ครับ
ที่ ไม่ลงน้ำ
โอ้ โอ้ย โอ้ ไอเดี๋ยว โอ้ย ขนลุกเลย
โอ้โหเต่าที่บ้านนี่ไม่ได้มีเข้าที่เห็นเดินไปเดินมานะครับแต่ยังมีที่หลบซ่อนอยู่ใต้ผ้ายางที่คุณลุงปราณีตเอามาวางไว้อีกมากมายนับไม่ถ้วนครับ พอเปิดออกมาก็ทำเอานายแชมป์นี่ร้องเสียงหลงไปเลยทีเดียวโอ้ยว่าแต่ทำไมมันถึงกองรวมกันอยู่เยอะขนาดนี้ล่ะครับคุณลุงปราณีต
คือลักษณะ เต่าทุกชนิดเลย
ครับ
ไม่ชอบที่โล่งแจ้งโดยเฉพาะกลางวัน
ครับ
แต่ถ้าเป็นกลางคืนนี่ แชมป์มาจะไม่เห็นเต่าในพยางเลย
อ๋อ
ถามว่าเขาไปไหนเขาจะออกเดินหากินตามปกติของเขา
ครับ อ๋อเป็นสัตว์หากินตอนกลางคืนเหรอ
ตอนกลางคืนด้วยสัญชาตญาณด้วยความปลอดภัยเขาจะไม่อยู่กันแบบแออัดอะไรเขาก็จะอยู่
คือ จะพันธุ์ไหนก็ช่างเขาก็จะมารวมกันอย่างนี้
ใช่เลย
ครับตอนนี้คุณลุงปราณีตก็จะพาเราไปดูสถานที่สำหรับอนุบาลลูกเต่าที่เพิ่งเกิดใหม่แล้วก็หน้าตาของไข่เต่าที่ยังไม่ฟักครับมีครบวงจรขนาดนี้ผมว่าขอย้ำอีกทีนะครับว่านี่คือบ้านคนไม่ใช่สวนสัตว์คนอะไรจะรักเต่าขนาดนี้
นี่เนี่ยเจอไข่เยอะแยะหมดเลย้เนี่ย
โอ ย คุณผู้ชม
เนี่ย อันนี้
เรียงกันเป็นตับเลยฮะมันใช้ระยะเวลาประมาณเท่าไหร่ครับถึงจะฟักออกมาเป็นเบบีน้องเต่า
มันหลายสายพันธุ์โดยเฉลี่ยก็2 เดือนขึ้นถึง3 เดือน
ฮะ
นานมาก
สอง โอ
<laughs> นาน
้ ยิ่งกว่าไก่อีกนะ
โอ้นานนาน
คือเมื่อก่อนเนี่ยคือที่นี่เนี่ยก็จะเป็นพื้นที่เปล่าเลยแต่พอน้องเต่ามาอยู่เนี่ยโอ้โหก็เนรมิตแบบสระน้ำให้เลย
ใช่ ใช่เลย
เป็นสระน้ำส่วนตัวของน้องเต่า
ใช่เพราะว่ามันมีเต่าที่ส่วนใหญ่จะชอบอยู่ในน้ำมากกว่าบนบกเราก็เลยต้องทำแหล่งน้ำให้เขา
ครับต้องเปลี่ยนน้ำยังไงให้กับน้องเต่า
อ๋อเรื่องเปลี่ยนน้ำถ้าหากว่าเป็นหน้าฝนเราจะเปลี่ยนไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่
ฮะ
คำว่าไม่ค่อยบ่อยนี่ก็ประมาณ10 วัน
10 วันทีหนึ่ง
แต่ถ้าเป็นหน้าแล้ง
ครับ
เต่าจะลงน้ำเยอะไปถ่ายมูลใส่อยู่ในนี้เยอะมากเลย เราก็จะต้อง ถ่ายบ่อย
เดี๋ยวเราก็จะมาเขาเรียกว่าทำความสะอาดสระกันนะครับโดยการเปลี่ยนน้ำเราจะมาดูกันว่าเต่าที่อยู่ข้างในนี้เนี่ยจะเยอะขนาดไหน
เอา
เดี๋ยวต้องมาดูกัน
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น อ่า โอเคเลยนี่
อุ้ย
<laughs>
และตอนนี้ครับน้ำในบ่อที่เราปล่อยทิ้งไว้ก็ลดลงมาพอสมควรแล้วครับสุภาษิตเรามีแต่คำว่าน้ำลดตอผุดแต่นี่ครับแหม่บ้านคุณลุงปานีตต้องเปลี่ยนเป็นน้ำลดเต่าผุดครับ <laughs> ดูดิครับพอน้ำลงก็จะเห็นเต่าอยู่ในบ่อจำนวนหลายร้อยตัวหลากหลายสายพันธุ์ครับ ไปดูกันว่าที่นี่มีเต่าพันธุ์อะไรกันบ้างครับ
ตัวนี้เป็นเต่าหวาย
อันนี้เต่าหวายลักษณะ
เต่าหวายตัวเมีย
ดูยังไงครับ
ตัวเมียคือท้องเต็มอย่างนี้
ครับ
แชมป์
อันนี้คือเต่าหวายตัวผู้
เต่าหวายตัวผู้
อ๋อ
เขาจะเว้าแบบนี้
เป็นเว้าเข้าไปในท้องเขาแบบนี้
ใช่ใช่
อันนี้คือตัวผู้
เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติถ้าไม่อย่างนั้นไม่รู้จะผสมพันธุ์ยังไง้
อ๋อ จะได ประกบ
ใช่
ธรรมชาติของเต่าเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเต่าเวลาผสมพันธุ์เนี่ยมันจะไม่ติดหน้าท้องเหรอแต่ว่า <laughs> ของตัวผู้มันออกแบบมาแล้วตั้งแต่เกิดก็คือมีค่วามเว้าของหน้าท้อง
ใช อันนี้เต่าโมกจักมันจะลึกกว่า แล้วเต่าโมกจะไม่มีตัวใหญ่ขนาดนี้ อันนี้ถือว่าใหญ่
อ๋อ ใหญ่โตเต็มที่แล้วเป็นตัวโตเต็มวัย
ใหญ่มากแล้วเต็มที่แล้ว ฮะ แต่เต่าหวายใหญ่กว่านี้อีกมากมีถึงเป็น20 กิโลลุงนี่ก็เคยเจอ
อ๋อ20 กิโล
อันนี้เต่ากา
เต่ากา
เต่ากา
ครับ
เต่าที่รอดตาย ไม่ถูกเผาไฟคนไม่กินมีเต่าเดียว
ทำไมครับ
ฉันอยากรู้ไหมว่าทำไมคนไม่กิน
ผมไม่รู้ผม
ดมดู
<laughs> มันเอาไป
<laughs> มันเหม็นมากเลยอะ
ที่มาของคำว่ากลิ่นเต่าน่าจะมาจากกลิ่นนี้ น่าจะเต่ามาจากเต่ากาไม่ได้บูลลี่นะ แต่มันคล้ายๆเหมือนกันนะ
เต่าดำกับเต่าบัวใกล้เคียงกันมาก
ให้เทียบ
ตัวนี้เต่าดำ อันนี้เต่าบัวเต่าดำกับเต่าบัว
ฮะ
ให้แชมป์สังเกตตรงท้ายถ้าเป็นเต่าดำจะเรียบลื่นแบบนี้เลย ถ้าเป็นเต่าบัวจะมีหยัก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 อย่างนี้
อ๋อให้ จำดูที่ลักษณะจำเพาะของเขา
ใช่
กระดองของเขานี่ตัวนี้ผมเห็นบ่อยครับเนี่ย
นี่
เหมือนแบบมีเนี่ยมันมีลักษณะจำเพาะเหมือนมีข้างๆแก้มเป็นสีแดง
คือเต่าเนี่ย
ครับ
อนาคตเด็กๆจะรู้จักแต่เต่าพวกนี้
ฮะ
เต่าหวายเต่าดำเต่าโมก
เต่าที่เป็นเต่าพื้นบ้าน
พื้นบ้าน
ครับ
มันจะสูญพันธุ์ไปโดยปริยายไม่มีแหล่งเพาะพันธุ์และยังโดนรังแกเรื่องเอาไปทำอาหาร
ศัตรูตัวฉกาจเลยเนี่ยก็คือคนเรานี่แหละใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลย
ที่ลุงต้องมาอนุรักษ์ไว้เนี่ยก็เพราะว่าเฮ้ย
ใช่
มันมีการแบบนิยมทานเต่าด้วย
ใช่
ทำไมลุงถึงรับเลี้ยงเต่าเยอะขนาดนี้ฮะ
ลุงนี่ก็คิดว่าอนาคตมันน่าจะเหลือแต่ตำนานลูกหลานคงจะไม่รู้จักคำว่า
ครับ
เต่าพื้นบ้านเช่นเต่าปวกเต่าหวาย
ฮะ ครับ
เต่าโมก
ครับมันใกล้จะสูญพันธุ์แล้วมันเหลือน้อยเต็มทีละ
กายจะสูญพันธุ์ ก็เลยคิดอนุรักษ์เจอที่ไหนลุงก็เก็บสะสมมา
อ่า
อยู่ไปอยู่มามีเพื่อนบ้านรู้ว่าลุงนิดเริ่มอนุรักษ์เต่า
ครับ
เขามั่นใจแล้วว่าลุงนิดไม่ได้ทำการค้าแน่นอนเจอเต่า ที่เสี่ยงอันตราย
อืมครับ
เช่นตลาดนัด
ครับ
มีโอกาสโดนเผาไฟ
อ่า
คนกินเต่าซื้อไปเผาไฟแน่
โอ้
เขาก็ถ่ายชีวิตมาเอามาไว้บ้านลุงนิด
ครับ
สาเหตุที่คุณลุงปานี่เลี้ยงเต่าไว้ในบริเวณบ้านมากมายขนาดนี้นั่นก็เพราะว่าความสงสารครับกลัวว่าเต่าจะถูกนำไปกินหรือหนีไฟป่าไม่ทันซึ่งแต่เดิมครับก็เลี้ยงแค่ไม่กี่ตัวครับและก็ค่อยๆเพิ่มมาเป็นหลักสิบหลักร้อยจนปัจจุบันเลี้ยงมากถึง 2,000 กว่าตัวครับแหมแต่คุณลุงก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นภาระนะครับเพราะว่ามีความสุขครับเพราะเต่าพวกนี้เปรียบเสมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวไปแล้วครับ คุณลุงปราณีครับรักและเอาใจใส่เต่าทุกตัวที่เลี้ยงและก็ดูแลอย่างดีอย่างกับลูกเลยครับแหมแต่หลายๆท่านอาจจะคิดว่าเจ้าเต่าจำนวนเยอะขนาดนี้ค่าใช้จ่ายในการดูแลค่าอาหารแต่ละเดือนจะเยอะขนาดไหนคุณลุงบอกว่าไม่ใช่ปัญหาครับเพราะว่าเต่าพวกนี้ทานง่ายครับกินได้ทั้งอาหารเม็ดทั้งผลไม้ในสวนแล้วก็อีกบางส่วนก็ได้มาจากพ่อค้าแม่ค้าในตลาดที่ใจบุญให้ผักมาเป็นอาหารน้องเต่าแบบฟรีๆครับ
คือผักเนี่ยที่ให้ไปนี่คือเป็นยังไงครับผักยังไง
คือสภาพมันก็ค่อนข้างโอเค ไม่ถือว่าเก๊เสียเวลาลุงเข้ามาหลาดนัดก็จะฝากไปช่วยเหลือให้ทำบุญ
อ่า ครับ ช่วยน้องเต่าบ่อยไหมฮะ
บ่อยอะค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่ได้ช่วยน้องเต่าไป
ก็ ดีใจค่ะ
ถือว่าเป็นทำบุญทำทานให้กับน้องๆเต่าไป
ใช่ค่ะ
โอ้โหผมบอกไว้เลยครับคือที่นี่เนี่ยไม่ใช่เป็นเขตพื้นที่วัดไม่ใช่เป็นเขตอภัยทานใดๆทั้งสิ้น แต่ครับเป็นบ้านของคุณลุง เป็นพื้นที่ส่วนตัวของคุณลุงนะครับผมที่มีใจรักให้กับน้องเต่า
ครับ ครับ
นะครับผมถ้าเพื่อนๆคนไหน หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยอยากจะมาช่วยเหลือ อยากจะมาศึกษาวิถีชีวิตของน้องเต่าเนี่ยสามารถมาได้ที่ไหนครับ
ยินดีครับ มาที่บ้านผมเลย
ครับ
บ้านเลขที่158หมู่9ตำบลเนินทรายอำเภอเมืองจังหวัดตราด
ครับ วันนี้เนี่ยผมขอขอบคุณลุงนีดมากๆนะครับผมแล้วก็ขอให้ลุงนีดเนี่ยอายุยืนเหมือนน้องเต่าเลยนะครับ
ครับครับ โอ้ขอให้สมพรปากแชมป์ขอให้สมพรปากเถอะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ สาธุสาธุครับ
สา